ค่ะเพื่อนๆค่ะเย็นวันนี้ก็เมนูตามที่มีของอยู่ในตู้เย็นนะคะฝนตกหนักเลยนะคะเพื่อนๆค่ะตั้งแต่บ่ายนะคะวันนี้ก็มีหมูหมักกับไก่อยู่นะคะก็หมักไว้กับน้ำมันหอยนะคะน้ำตาลทรายนะคะซีอิ๊วขาวนะคะแล้วก็น้ำมันพืชฝาเหลืองนะคะแล้วแต่สัดส่วนนะคะ ก็กระเทียมก็เตรียมไว้แล้วนะคะแตงกวามะเขือเทศนะคะ เขือเทศแล้วก็เอาเม็ดออกนะคะลูกใหญ่นะคะแครอทนะคะก็ใส่ผักตามที่มีในตู้เย็นมาค่ะมาค่ะมาเริ่มทำเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะน้ำมันนะคะก็กระเทียมเจียวนะคะใส่กระเทียมลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เจียวให้หอมหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่เราจะไม่เจียวนานนะคะเพื่อนๆพอมันกลิ่น <laughs> พอเหลืองๆกลิ่นหอมก็โอเคแล้วนะคะ ที่ว่าหมูกับไก่นะคะเพื่อนๆค่ะรวมกันเลยนะคะ เมนูทั้งหมูทั้งไก่นะคะเพื่อนๆค่ะ เอาหมูเมย์ก็จะเอาไปผัด แบ่งไว้ไปผัดอ่าอันนี้เรามีสองเมนูนะคะจะผัดกวางตุ้งนะคะพอดีไปร้านค้าข้างๆนะคะ ก็ฝนตกไม่ได้ไปไหนเลยนะคะวันนี้ ก็เลยพอ ฝนซาเม็ดก็กางร่มไปซื้อร้านข้างๆเลยนะคะ ไม่ได้ออกตลาดใหญ่นะเป็นร้านค้าเล็กๆเห็นกวางตุ้งสวยนะคะวันนี้ก็เลยโอ้ผัดนะคะผัดเมนูกวางตุ้งผัดดีกว่านะผัดน้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆซึ่งลูกชอบทานนะคะผัดพวกผัดผักนะคะทานได้ทุกวันนะ แต่ว่ามีอะไรที่ออกเผ็ดๆนิดนึงนะคะเมย์ก็เลยนี่นะคะ ผัดเปรี้ยวหวานนะคะใส่พริกจินดาแล้วก็พริกชี้ฟ้าไปด้วยนะมันจะได้แบบออกรสเผ็ดนิดๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ทั้งหมูทั้งไก่รวมกันเลยนะคะเมนู ก็เดี๋ยวจะผัดให้เนื้อหมูกับไก่สุกก่อนนะคะ หมูกับไก่ไว้นะคะมันก็จะนิ่มนะคะจะสุกง่ายนะคะเมย์ก็จะใส่แครอทไปก่อนเพราะว่าแครอทจะแข็งนะคะ ใส่แครอทลงไปก่อนนะคะ ไปรองกระทะไว้กับหมูก่อนนะคะ ให้แครอทสุกก่อนนะคะค่อยใส่อย่างอื่นนะคะ แครอทนะคะพอจะสุกบ้างแล้วนะคะว่าเมย์ผัดก็เติมน้ำไปนิดหน่อยแล้วก่อนนะคะแล้วก็แตงกวานะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่แตงกวาลงไปนะคะ มะเขือเทศช้อนมาก่อนเดี๋ยวจะเละไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆค่ะก็เดี๋ยวผัดแตงกวาพอให้สุกหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ มะเขือเทศนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะจะได้นัว เหลือพริกกับหอมที่หลังเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มะเขือเทศลงไปจะได้มีรสเปรี้ยวหน่อยนะคะนิดนิดหน่อยหน่อย เมย์ก็ผัดไปเติมน้ำไปนะคะ แล้วก็นี่นะคะ สุดท้ายนะคะ ก็ใส่ไปเลยนะคะพริกกับหอมใหญ่นะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ <laughs> ชามใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะมาเริ่มปรุงรสเลยนะคะ ตอนแรกเลยก็ ขอเป็นนี้ก่อนเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ปรุงรสนะคะ ขนมอ่าไม่ใช่นะคะ ภูเขาทองนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็จะจำผิดนะคะ อันนี้ผงปรุงรสนะคะผงปรุงรสเป็น รสดีก็ได้เป็นคนอร์ก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะเสร็จแล้วก็นี่นะคะ เพราะเมย์จะไม่ค่อยได้ทานผงชูรสนะคะเป็นพวกผัดผักนะคะ จะเป็นพวกซอสน้ำมันหอยมากกว่าแล้วก็รสดีนะคะแล้วก็น้ำตาลไปนะคะ ใครชอบหวานก็เติมเยอะได้แต่บ้านเมย์ไม่ค่อยทานหวานเท่าไหร่แล้วก็เราหมักไปกับหมูกับไก่บ้างแล้วนะคะน้ำตาลทราย รอพริกสุกเราก็จะมาชิมรสกันนะคะเพื่อนๆค่ะว่าผัดวันนี้รสชาติเราพอได้หรือยังนะคะ อืมอร่อยอร่อยอร่อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> หอมหกนะคะเช็ดหน่อยนะคะก็โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้ของเมย์นะคะผัดแตงกวาผัดเปรี้ยวหวานนะคะเพื่อนๆค่ะ อยู่ง่ายๆสไตล์เมย์นะคะก็ผัดตามวัตถุดิบที่มีนะคะทั้งหมูทั้งไก่นะคะผัดเปรี้ยวหวานแตงกวานะคะหมูไก่นะคะเพื่อนๆค่ะก็แค่นี้เองนะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ Thank you so much my friend for you support my new channel all the time and for you watching คลิปวิดีโอ my May channel. Thank you. Bye bye. Love love ค่ะ ขอปิดไฟก่อนนะคะเดี๋ยวผักจะไม่กรอบนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> น่าทานไหมคะมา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 ทานด้วยกันกับเมย์นะจ๊ะ